เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กส่วนตัว ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนพลิก โดยเสนอให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พลิกเกมด้วยการประกาศถอนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกลางสภาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ พร้อมเสนอให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของฝ่าย สามร้อยสิบสอง เสียงแทน ซึ่งมั่นใจว่าจะเป็นการพลิกชิงมัดขาพรรคเพื่อไทยไม่ให้ย้ายข้ามขั้วนายจตุพรเสนอว่าเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังถูกพรรค สามร้อยสิบสอง เสียงเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามเดิม แต่โอกาสจะผ่านเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก ของสองสภาร่วมกันย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ นอกจากนี้ระบุว่านับตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ณ ศาลรัฐธรรมนูญได้นัดประชุมพิจารณาคำร้องกันตามปกติ โดยมีวาระพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องกล่าวหานายพิธาในกรณีถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ซึ่งขัดคุณสมบัติต้องห้ามสมัครสสดังนั้นถ้าศาลรับคำร้องพร้อมสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้วนายพิธาย่อมถูกเชิญให้ออกจากห้องประชุมสภาโดยคาดว่าจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายโอกาสเดียวที่นายพิธาจะต้องทำในวันโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองคือลุกขึ้นประกาศกลางสภาขอถอนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมเสนอนายเศรษฐาชิงโหวตนายกรัฐมนตรีแทนซึ่งจะทำให้เกมพลิกทันทีเพราะพวกรอข้ามขั้วไปหาฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงจะหัวทิ่มเนื่องจากผิดแผนกันเป็นทิวแถวนายจตุพรยังเสนออีกว่าการประกาศลงนาม เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรค สามร้อยสิบสอง เสียงนั้นโดยสาระสำคัญอยู่ที่คำมั่นสัญญาของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลที่ให้ไว้กับประชาชนว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุงคือพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขณะที่พรรคฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงยังประกาศคำมั่นเช่นกันจะไม่จับมือกับพรรคแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ดังนั้นหากยึดตามสัญญาของทั้งสองฝ่ายที่ให้กับประชาชนแล้วย่อมไม่เกิดการข้ามขั้วอย่างชัดเจนแต่พรรคการเมืองไทยล้วนมีความกระล่อนกลับกลอกทอดทิ้งและลืมคำสัญญากับประชาชนได้เสมอด้วยการนำความจำเป็นของประเทศชาติมาอ้างให้เกิดประโยชน์สมคบคิดกันนายจตุพรย้ำว่าอีกอย่างนายพิธาประกาศว่าถ้าโหวตไม่ผ่านเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหก แล้วจะหลีกทางให้เพื่อไทยเสนอแคนดิเดตเข้าโหวตนายกรัฐมนตรีประกอบกับแนวโน้มการโหวตนายพิธาให้ผ่าน สามร้อยเจ็ดสิบหก แทบไม่มีแล้วและไม่แตกต่างกันนายเศรษฐาย่อมไม่ได้เสียงสวเพียงพอ สามร้อยเจ็ดสิบหก เช่นกันนายจตุพรเชื่อว่าหากนายพิธาประกาศหลีกทางให้พรรคเพื่อไทยแล้วยังตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีจึงควรล็อกขากันไว้เพื่อให้นักการเมืองหยุดกระล่อนเน้นยึดมั่นตามคำพูดกันสักครั้งยิ่งฝ่ายด้อมส้มจุดม็อบไม่ติดกลายเป็นพวกไม้ขีดเปียกสิ่งสำคัญถ้าพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วม็อบจะลามทันที ดังนั้นการประกาศถอยของนายพิธาจึงพลิกสถานการณ์การข้ามขั้วและได้สกัดการเกิดม็อบลงถนนด้วยพรรคเพื่อไทยต้องรักษาสัจจะวาจาว่าไม่ข้ามขั้วสิ่งสำคัญต้องตอบให้กระจ่างด้วยว่าถ้าดันนายพิธาจนสุดความสามารถแล้วจะข้ามขั้วหรือไม่คำถามนี้ต้องยึดมั่นไว้ให้เป็นจริงตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนและเพื่อไทยต้องยึดมั่นให้มีความหมายตามที่พูดโดยเมื่อดันนายพิธาจนสุดความสามารถก็ไปไม่ได้ดังนั้นเพื่อไทยต้องอยู่ร่วมกันตามสัญญา